ต่อมานะคะ ในส่วนของอันแรกเลยเราจะเรียนก็คือการคูณพหุนามด้วยเอกนาม ตัวแรกที่มีเดี่ยวๆเราเรียกว่าอะไรคะ เอกนาม แต่ถ้ามันมีหลายตัวเราเรียกว่าอะไรคะ พหุนาม เพราะฉะนั้นเราเลยเรียกว่าการคูณพหุนามด้วยเอกนาม ทีเนี้ยเวลาเราจะคูณเราก็พิจารณาทั้งหมดสามอย่าง อันแรกคูณเครื่องหมาย อันที่สองคูณตัวเลข อันที่สามคูณตัวแปร อ่ะมาดูอันแรกก่อนสามหน้าสามมันคือเครื่องหมายบวกใช่ไหมคะ บวกคูณบวกได้บวก ต่อมาคูณตัวเลข อ่ะคูณตัวที่หนึ่งก่อน บวกคูณบวกได้บวก ตัวเลขคูณกันก็คือสามคูณสองได้หก ต่อมา x ตัวนี้มันไม่มีตัวคูณก็เขียนเลย x เพราะฉะนั้นอันแรกก็คือได้ หก x ต่อมาคูณตัวที่สอง บวกคูณบวกได้บวกเอามาใส่ ต่อมาสามคูณสี่ได้สิบสอง ถ้ามันไม่มีตัวแปรนักเรียนก็ไม่ต้องตกใจก็เอาตัวเลขคูณกันธรรมดา จบแล้วหนึ่งข้อ ต่อมาคูณตัวที่หนึ่งพิจารณาหนึ่งเครื่องหมายสองตัวเลขสามตัวแปร คูณเครื่องหมายก่อนบวกคูณบวกได้บวกสี่คูณแปดได้สามสิบสอง x ไม่มีตัวคูณเขียนเหมือนเดิม x ต่อมาคูณตัวที่สอง บวกคูณบวกได้ บวกสี่คูณเก้าได้สามสิบหกจบแล้ว อ่ะแล้วถ้าสมมติครูถามต่อว่านักเรียนบอกว่าครูมันรวมกันได้ไม่ใช่หรอมันรวมกันได้ไหมคะนักเรียนสังเกตนะคะ สามสิบสอง x กับสามสิบหกเป็นพวกเดียวกันไหมมันไม่ใช่พวกเดียวกันตัวนี้มี x ไอ้นี่ไม่มี x เพราะฉะนั้นมันรวมกันไม่ได้นักเรียนห้ามเอารวมกันเด็ดขาด ถ้านักเรียนเอารวมกันแล้วมันคนละพวกมันผิดนะคะเพราะฉะนั้น ห้ามรวมกันเพราะว่า มันไม่มี x ถ้ามันมี x ตรงนี้นักเรียนถึงจะสามารถเอารวมกันได้ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จบอยู่แค่เท่านี้ พอมา ทีนี้มีลบเข้ามาด้วยนักเรียนก็ไม่ต้องตกใจก็คือทำเหมือนเดิมคูณตัวที่หนึ่งอ่ะลบคูณบวกได้ลบ ห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้า x ไม่มีตัวคูณก็เขียน x เหมือนเดิมต่อมาคูณตัวที่สองลบคูณลบได้บวกห้าคูณสี่ได้ ยี่สิบจบแล้วค่ะรวมกันไม่ได้เพราะว่าคนละพวกไอ้นี่มี x ไอ้นี่ไม่มี x ต่อมาคูณตัวที่หนึ่งลบคูณลบได้บวกแล้วก็จะไม่เขียนบวกนะคะเพราะว่ามันเชยเนาะ ต่อมาหนึ่งคูณสองได้สองเราก็จะเขียนสองไปเลยแต่นักเรียนต้องรู้ว่าสองตัวนี้มันเป็นบวกอ่า x ไม่มีตัวคูณก็เขียน x ต่อมาคูณตัวที่สองลบคูณบวกได้ลบอ่ะหนึ่งคูณเก้าได้ เก้า รวมได้ไหมคะ รวมกันไม่ได้ เพราะว่ามันคนละพวก อ่า ก็จบเท่านี้ ต่อมานักเรียนก็ไม่ต้องตกใจนักเรียนเห็นอะไรเข้ามา เห็น x เข้ามา x เฉยๆคือ x ยกกำลังอะไร หนึ่ง ถูกไหมคะ x เฉยๆคือ x ยกกำลังหนึ่งเนาะ ก็ทำเหมือนเดิม เครื่องหมายตัวเลขตัวแปร เครื่องหมายก่อน คูณตัวที่หนึ่งก็โยงไป บวกคูณบวกได้ บวก อ่า สองคูณห้าได้ สิบ ต่อมาคูณตัวแปร เพราะว่ามันมีตัวแปรให้เราคูณถูกไหมคะ ทีนี้ฐานเหมือนกันคูณกันให้เอาเลขชี้กำลังไป บวกไอ้นี่หนึ่งตัว ไอ้นี่หนึ่งตัว รวมเป็นสองตัวถูกไหมคะ กลายเป็น x ยกกำลังสอง ต่อมาคูณตัวที่สอง บวกคูณบวกได้ บวก สองคูณสองได้ สี่ x ไม่มีตัวคูณก็เขียน x เหมือนเดิม ไอ้นี่ x กำลังสอง ไอ้นี่ x กำลังหนึ่ง รวมกันได้ไหมคะ ไม่ได้ ก็จบแค่นี้ ต่อมามีลบมาด้วย มีตัวแปรมาด้วยก็ไม่ต้องตกใจค่ะ ก็ทำเหมือนเดิม คูณตัวที่หนึ่ง ลบคูณบวกได้ ลบ สองคูณหกได้ สิบสอง ไอ้นี่ x กำลังหนึ่ง ไอ้นี่ x กำลังหนึ่ง ฐานเหมือนกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังไปบวก x หนึ่งตัว x หนึ่งตัวกลายเป็น x สองตัวก็คือ x ยกกำลังสอง ต่อมาคูณตัวที่สอง ลบคูณลบได้ บวก สองคูณหนึ่งได้ สอง x ตัวนี้ไม่มีตัวคูณก็เขียนเหมือนเดิม จบแล้ว ต่อมาข้อที่เจ็ด ทำเหมือนเดิม คูณตัวที่หนึ่ง บวกคูณบวกได้บวก หน้า x กำลังสองคือเลขหนึ่ง ถ้านักเรียนยังไม่แม่นนักเรียนก็ใส่เลขหนึ่งไว้ก่อน ต่อมาคูณตัวเลข สี่คูณหนึ่งได้ สี่ ไอ้นี่ x สองตัว ไอ้นี่ x สองตัวกลายเป็น x สี่ตัวก็เป็น x ยกกำลังสี่ ต่อมาคูณตัวที่สอง บวกคูณบวกได้ บวก สี่คูณสองได้ แปด x เฉยๆชื่อ x ยกกำลังหนึ่ง ไอ้นี่ x สองตัว ไอ้นี่ x หนึ่งตัวกลายเป็น x ยกกำลังสาม อ่า ต่อมาคูณตัวที่สาม บวกคูณลบได้ ลบ สี่คูณสามได้ สิบสอง x กำลังสองไม่มีตัวคูณก็เขียนเหมือนเดิมก็คือ x ยกกำลังสอง x กำลังสี่ x กำลังสาม x กำลังสอง มีตัวไหนที่เป็นพวกเดียวกันไหมคะ ไม่มีใช่ไหม เราก็จบแค่นี้